저는 북한 공산
เมื่อคืนวันที่ สาม ธันวาคมที่ผ่านมาครับประธานาธิบดียุนซอกยอนแห่งเกาหลีใต้เนี่ยได้ประกาศภาวะฉุกเฉินด้วยการประกาศกฎอัยการศึกโดยเป็นการประกาศในรอบ สี่สิบสี่ ปีเลยล่ะครับซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าการประกาศกฎอัยการศึกครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่การกระทำที่นำโดยกองทัพแต่อาจเรียกได้ว่าเป็นการฉวยโอกาสยามค่ำคืนของยุนซอกยอนในการกระชับอำนาจของตนจากฝ่ายค้านภายหลังที่คะแนนนิยมและก็ฐานเสียงของเขาเนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัดโดยที่ไม่มีทีท่าชะลอตัวเลยแม้แต่น้อยซึ่งยุนซอกยอนครับได้กล่าวหาว่าฝ่ายค้านเนี่ยมีแนวโน้มต่อต้านรัฐเอ็นเอียงเข้าหาเกาหลีเหนือและกำลังทำการยึดอำนาจภายในรัฐสภาทำให้เขาเนี่ยต้องประกาศกฎอัยการศึกเพื่อควบคุมประเทศให้อยู่ในความสงบและเป็นระเบียบเรียบร้อยซึ่งถ้าว่ากันง่ายๆเนี่ยก็เป็นข้ออ้างในการใช้การเพิ่มพูนอำนาจทางการเมืองให้กับตัวเองนั่นแหละครับโดยภายหลังที่ยุนซอกยอนได้ประกาศกฎอัยการศึกยานเกราะจำนวนมากเนี่ยก็ทยอยเดินเคลื่อนเข้ามาในเขตของรัฐสภานอกจากนี้ครับทหารจากหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่ เจ็ดศูนย์เจ็ด ของกองทัพบกเกาหลีใต้เนี่ยก็ได้ทำการเดินทางเข้ามายังพื้นที่ของรัฐสภาด้วยเฮลิคอปเตอร์แบล็คฮอคอีกด้วยซึ่งหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่ เจ็ดศูนย์เจ็ด เนี่ยก็ถือว่าเป็นหน่วยรบพิเศษ tier one ของกองทัพบกเกาหลีใต้เลยล่ะครับโดยหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่ เจ็ดศูนย์เจ็ด เนี่ยเป็นหน่วยรบพิเศษที่ถูกจัดตั้งขึ้นในปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง เพื่อทำหน้าที่ต่อต้านการก่อการร้ายโดยเฉพาะนอกจากนี้ครับยังมีขีดความสามารถในการรบแบบอื่นๆอย่างการช่วยเหลือตัวประกันและการปฏิบัติการข่าวแถมฉายาของหน่วยนี้เนี่ยก็คือเสือขาวอีกด้วยล่ะครับซึ่งในช่วงแรกของการประกาศกฎอัยการศึกเนี่ยทหารจากหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่ เจ็ดศูนย์เจ็ด ได้ตรึงกำลังอยู่บริเวณพื้นที่ด้านนอกของอาคารรัฐสภาเพื่อกันไม่ให้สมาชิกรัฐสภาเนี่ยเข้าไปภายในอาคารเพื่อดำเนินกิจกรรมทางการเมืองใดๆรวมไปถึงการกระทำเพื่อยกเลิกการประกาศกฎอัยการศึกอีกด้วยในขณะเดียวกันครับสมาชิกรัฐสภาเนี่ยต่างก็ตีแหกฝ่าวงล้อมของทหารจากหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่ เจ็ดศูนย์เจ็ด จนสามารถเข้าไปภายในอาคารรัฐสภาได้โดยฝั่งของเหล่าสมาชิกรัฐสภาเนี่ยก็ได้ทำการช่วยกันยกพวกเฟอร์นิเจอร์แล้วก็สิ่งของต่างๆเนี่ยไปวางเพื่อขวางกั้นทางเข้าต่างๆเพื่อการไม่ให้ทหารบุกเข้าไปภายในหอประชุมอาคารได้ซึ่งเป็นจุดที่เหล่าสมาชิกรัฐสภาเนี่ยกำลังเริ่มเปิดประชุมโหวตคว่ำการประกาศกฎอัยการศึกอยู่ซึ่งหลังจากพบว่าทางเข้าต่างๆถูกกั้นเนี่ยทหารจากหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่ เจ็ดศูนย์เจ็ด ก็ได้ทำการทำลายหน้าต่างอาคารเพื่อใช้เป็นทางเข้าโดยมีความมุ่งหมายที่จะเข้าไปยังบริเวณหอประชุมของอาคารให้ได้ซึ่งก็แน่นอนว่าภายในอาคารเนี่ยก็เกิดการกระทบกระทั่งกันระหว่างสมาชิกรัฐสภาและทหารจากหน่วยรบพิเศษ เจ็ดศูนย์เจ็ด ซึ่งนอกจากทางเข้าที่ถูกปิดกั้นแล้วเนี่ยก็ยังมีการใช้น้ำจากสายดับเพลิงฉีดใส่ทหารเกาหลีใต้เพื่อให้ยากต่อการเข้าไปอีกด้วยครับหลังจากกินระยะเวลาไปสักพักครับเนื่องด้วยประตูทางเข้าถูกปิดกั้นจนทหารไม่สามารถเข้าไปได้ทำให้ท้ายที่สุดเนี่ยสมาชิกรัฐสภาทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลก็สามารถโหวตคว่ำการประกาศกฎอัยการศึกได้สำเร็จด้วยคะแนน หนึ่งร้ ร้อยเก้าสิบ เสียงทำให้การประกาศกฎอัยการศึกเป็นโมฆะไปในที่สุดครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นเนี่ยก็คือภาพของหน่วยรบพิเศษ เจ็ดศูนย์เจ็ด จำนวนมากต้องทยอยเดินออกมาจากอาคารรัฐสภาโดยเหตุการณ์นี้เนี่ยกินเวลาเพียงแค่ สอง ชั่วโมงเท่านั้นเองเรียกได้ว่านี่เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ช่วงชิงอำนาจแบบสั้นๆที่ล้มเหลวอีกครั้งหนึ่งในปีนี้เลยล่ะครับยกตัวอย่างเช่นเหตุการณ์หลังจากที่กองทัพโบลิเวียพยายามยึดอำนาจจากรัฐบาลแต่สุดท้ายเนี่ยก็วืดไปและกินเวลาสั้นๆไม่ถึงวันด้วยซ้ำมาต่อกันด้วยเรื่องเกียร์ดีกว่าครับเราก็รวบรวมข้อมูลคร่าวๆมาให้ฟังกันบ้างนะครับโดยในเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยทหารจากหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่ เจ็ดศูนย์เจ็ด เขาได้ใช้ชุดลายพราง Multicam Black ยี่ห้อต่างๆนะครับอย่าง Crye Precision ยู เอฟ Pro และ Hyper Off นั่นเองครับในขณะที่เกียร์ต่างๆอย่างเสื้อเกราะและ gun belt จะเป็นสี Multicam ครับแต่ก็มีบางนายครับที่ใช้สีดำและสี Multicam Black ซึ่งแบรนด์ของเสื้อเกราะหลักๆเนี่ยก็จะเป็น Crye Precision แล้วก็ Furlough Concept นี่แหละครับคือต้องบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ย Valor ของเรามีขายหมดนะครับส่วนหมวกกันกระสุนเนี่ยก็เห็นอยู่ สอง แบรนด์หลักๆด้วยกันครับก็คือ Off Core Fast เอส เอฟ แล้วก็ทีม Wendy Excel แต่ก็มีบางคนครับที่ใส่พวกหมวก Crye Precision Airframe กันมาบ้างต่อมาครับในส่วนของอาวุธประจำกายเนี่ยหลักๆที่เราเห็นก็จะมีปืนไรเฟิล Scar L เค วัน เค เอส ทรี แล้วก็ปืนกลมือ เอ็ม พี ห้า แถมยังมีปืนซุ่มยิง Barrett เอ็ม แรด ให้เห็นอีกด้วยครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับถึงแม้ว่าทหารจากหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่ เจ็ดศูนย์เจ็ด จะถือปืนกันให้ฉ่ำแต่ก็ต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้มีการบรรจุกระสุนจริงนะครับเพราะว่ามีการพบเห็นแมกกาซีนใส่ลูกซ้อมสำหรับการฝึกของแบรนด์ ยู ที เอ็ม อีกทั้งชุดโบ๊ทภายในตัวปืนเนี่ยก็ยังเป็น ยู ที เอ็ม ด้วยเช่นกันแล้วถ้าถามว่าอุปกรณ์ใหญ่ๆบนหัวนั้นคืออะไรเราก็มีคำตอบมาให้แล้วล่ะครับว่ามันคือ จี พี เอ็น วี จี สิบแปด ซึ่งมันเป็นหนึ่งในกล้องมองกลางคืนที่ทันสมัยที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ ประกาศย้ายร้านใน Shopee ครับทุกคน เนื่องจากตอนนี้เนี่ยร้าน Valor Tactical ได้เปิด Account ร้านใหม่ใน Shopee แล้วนะครับ ส่วน Account ร้านเก่าเนี่ยไม่มีแล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่เคยกดติดตาม หรือว่ากด Follow Account ร้านเก่าของเราเอาไว้เนี่ยได้โปรดเถอะครับตามไป Follow Account ร้านใหม่กันด้วยนะครับทุกท่าน ซึ่งก็แน่นอนอยู่แล้วครับ กด Follow ทั้งทีเนี่ยร้านเราก็ต้องมีของสมนาคุณอยู่แล้ว โค้ดส่วนลด สองร้อย บาทนั่นเองครับ และยังไม่หมดนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีโค้ดอื่นๆของทางร้านอีกด้วย โดยจะมีทั้งส่วนลด สองร้อย เมื่อซื้อขั้นต่ำ สองพัน ส่วนลด ห้าร้อย เมื่อซื้อขั้นต่ำ ห้าพัน แล้วก็ส่วนลด หนึ่งพัน เมื่อซื้อขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น อ่ะ ดูนี่ครับ สมมุติว่าผมซื้อ Salomon เอ็กซ์ เอ Force Mid วาย อี เอ็น นะครับ ราคา เจ็ดพันสองร้อย บาท ทาง Shopee เนี่ยเขาก็จะลดราคาแบบอัตโนมัติให้เลย แต่ว่ายังไม่หมดครับทุกคน ยังมีโค้ดโคตรคุ้มของ Shopee อีกด้วย ผมไปเก็บมาแล้วก็ลดไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยครับ นี่จากตอนแรกที่ต้องจ่าย เจ็ดพันสองร้อย บาท ตอนนี้ผมได้ในราคามิตรภาพที่ ห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาทครับ คุ้มอย่างโคตรเลย ย้ำอีกครั้งครับ account ใหม่ของ Valor Tactical ใน Shopee อย่าลืมไปกด Follow กันเยอะๆเด้อ